PAITANGDAI สวัสดีครับ ได้มีโอกาสได้ผ่านไปอำเภอสูงเม่นขอมาซ้ำร้านนี้เห็นสักกำนึงบอกว่ามากินร้านนี้อาหารอร่อยและธรรมชาติสวยงามมีตูบกระต๊อบให้เราได้พักผ่อนหย่อนใจต้องร้านนี้เลยครับ
ครับ ก็เลยต้องขอ อยากจะบอก แถม ก็ ตอนนี้อยู่ที่ร้านตูบกะเตี๋ยวครับ
แม่นแล้วครับร้านนี้ชื่อว่าร้านตูบกะเตี๋ยวเอกลักษณ์ของเปิ้นที่นี่ก็จะเป็นเนื้อเปื่อยเอ็นตุ๋น
เอก มาพร้อมกับน้ำจิ้มสามรสสูตรเด็ด
นอกจากนั้นเราก็จะเป็นเมนูส้มตำทำน้ำปลาร้าเองด้วยสูตรเฉพาะของเปิ้ลภายในร้านนี่คือร่มรื่นมากเลยครับทุกคนก๋วยเตี๋ยวท่ามกลางสายน้ำเย็นใจเป็นเอ็นตุ๋นนี่ราคา
ที่เปิ้น กิน ถ้า
ห้าสิบ บาทก๋วยเตี๋ยวต้มยำแค่
ส่วนก๋วยเตี๋ยว
สี่สิบ บาทครับทุกคนติดล้อเปิ่นโคเลโคเลก๋วยเตี๋ยวสามารถมาตั้งจามย้อป่าที่นี่เปิ้นให้บริการย้อป่าฟรีนะครับทุกคน
ระวัง เฮา เพราะ ไผบ่เกยก็ต้องมาลองที่นี่ครับ
ระหว่างทางเขาก็มาเก็บยอกฐินไว้กับตำส้มพ่อเป็นใจดีอย่างในสวนก็ขนให้ขนฮื้อระหว่างนั่งก๋วยเตี๋ยวเอ็นตุ๋นของเขาก็มาถึงนานมากินเขาก็ต้องจัดกันจะอี้เลยครับว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยเตี๋ยวเส้นเล็กเอ็นตุ๋นเตี๋ยวเส้นเล็กเนื้อเปื่อยที่สำคัญมาที่ต้องสั่งบะหมี่เหลืองเนื้อเปื่อยเป็นเมนู
คุณ มี ระ เมิน ครับ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วย และ ซึ่ง
signature ของทางร้านการกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นต้องคู่กับพริกคั่วคั่วของเปิ้นเปิ้นคั่วใหม่ทุกวันเลยนะครับคนครับอยากจะบอกว่าน้ำซุปหอมขนาด
ใน พริก ทุก ส่วนวันนี้น้องชายต่อจะนำเสนอหมี่เหลืองแห้ง
กินหมี่เหลืองแห้งกับเนื้อเปื่อยมันตึงเข้ากันแต้ครับกับส้มตำปูปลาร้าที่แซ่บถึงใจกับยอดกระถินที่เฮาเก็บมามันตึงเหมาะแต้ๆครับคนครับมาดูนี่เนื้อตุ๋นบวกกับเอ็นแก้วตุ๋นพร้อมกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดเอ็นแก้วมันแตกในปากเจอน้ำจิ้มสามรสมันล้ำบ่จางบอกครับทุกคนน้องปิ่นนั่นกับบ่รอจ้าเดี๋ยวไม่ปอน้องขอเบิ้ลถ้วยที่สองเลยจ้าเดี๋ยวไว้ต่อจัดให้แต่นี่เปิ่นก็ยังมีน้ำสมุนไพรไว้คอยบริการที่นี่หาบ่ยากหลังโรงเรียนเทพนารีซอยมาแห่งบอกไก่ก็ถึงเลยลืมตามมากินแล้วก็มาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องPAITANGDAI
พร้อม แอม ทุก เนื้อ ตอน ไป ส่วน ถ้วย ได้ และ พิกัด อยู่ เข้า อย่า ฝาก
เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย